สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ทรายก็เอาไปโพสต์บ่อยนะคะแต่ว่าก็ติดเหลืองอ่ะก็งงเหมือนกันว่าติดในเรื่องอะไรก็ลองโพสต์ดูอีกครั้งหนึ่งอ่ะนะคะทรายก็จะคุยเรื่องสรรพคุณของอ่ะต้นสมุนไพรโดไม่รู้ล้มนะคะเพราะว่าอ่ะที่บ้านทรายก็มีนะคะเพื่อนๆแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าติดเหลืองในเรื่องอะไรก็ลองโพสต์ดูนะคะ วันนี้ก็คงต้องคุยเรื่องสรรพคุณของโด่ไม่รู้ล้มต้นพืชสมุนไพรนะคะที่เราสามารถหาได้จากในป่าหรือในทุ่งนาของเรานะคะเพื่อนๆไปชมค่ะ
สวัสดียามเย็นค่ะเพื่อนๆวันนี้สายก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วอ่าวันนี้ก็เจอต้นสมุนไพรโดไม่รู้ล้มมากมายเลยนะคะเพื่อนๆอ่าเขาก็จะชอบขึ้นตามคะนาแล้วก็ที่ร่มนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นอ่าใบของเขาก็จะหยักๆแล้วก็มีขนเยอะ ก็จะมีแบบอ่าตัวผู้และก็ตัวเมียนะคะ แต่ว่าสรรพคุณนั้นก็อ่าดีเท่ากันนะคะคำว่าโดไม่รู้ล้มก็มาจาก การที่เราเหยียบต้นสมุนไพรชนิดนี้ เหยียบเท่าไหร่เขาก็ไม่ตายเขาก็จะโดขึ้นมาใหม่นะคะ ที่มาของคำว่าโดไม่รู้ล้มนะคะเพื่อนๆแต่ว่าสรรพคุณของพืชสมุนไพรโดไม่รู้ล้มนั้นก็มีสรรพคุณมากมายอลองไปศึกษาดูจาก Google นะคะ ประโยชน์เพียบเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ทรายก็ทดลองเอาไปต้มดื่มเพื่อบำรุงกำลังนะคะและสรรพคุณนั้นก็มีมากมายเลยนะคะเพื่อนๆทรายก็ลองขุดไปต้มดูแล้ว รสชาตินั้นก็บอกได้เลยว่าก็มีรสที่ขมนะคะ ก็ใช้ทั้งใบลำต้น รากทั้งหมดล้างให้สะอาดก็เอาไปต้มสรรพคุณนั้นเดี๋ยวทรายก็จะบอกด้วยนะคะว่ามีสรรพคุณอย่างไรมากมาย
เดี๋ยวทรายก็จะเล่าสรรพคุณให้เพื่อนๆฟังนะคะว่ามีอะไรบ้างอาจจะยกตัวอย่างไม่กี่ข้อนะคะเพราะว่ามันเยอะมากๆจริงๆ
ประโยชน์ก็มีมากมายเลยนะคะเพื่อนๆทรายก็ไม่ได้เอามาทั้งหมดนะคะ วันนี้ทรายก็ได้ทดลองดื่มแล้วนะคะเพื่อนๆรู้สึกว่าขมมากเลยนะคะอ่าดื่มหนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยที่เพื่อนๆเห็นนะคะ อ่าประโยชน์ก็ช่วยในเรื่องขับปัสสาวะอ่าแก้ไข้จับสั่นขับน้ำเหลืองแก้บิดท้องเสียช่วยบำรุงหัวใจ ขับ ฤดูขาวด้วย และยังแก้ปัสสาวะพิการบำรุงกำหนัด แก้กระษัยแก้กามโรคแก้บวมน้ำแก้นิ่วและช่วยในเรื่องไข้หวัดการเจ็บคอด้วยแก้ตาแดงแล้วก็ดีซ่าน แก้เลือดกำเดาออกด้วยนะคะบำรุงกำลังบำรุงสมรรถภาพทางเพศ และยังแก้ร้อนในกระหายน้ำด้วย ช่วยในเรื่อง ชะลอ การเกิดมะเร็งในต่อมลูกหมากนะคะ เพิ่มความต้องการทางเพศทั้งชายและหญิงสำหรับรูปแบบการดื่มน้ำโดไม่รู้ล้มเราก็สามารถเอามาแปรรูปได้ วิธีแรกก็โดยการต้มน้ำนะคะ ก็ใช้ประมาณ สามสิบ กรัมนะคะในการต้มก็ประมาณ สี่ต้นหรือห้าต้นก็แล้วแต่เพื่อนๆก็กะเอานะคะ ล้างให้สะอาดต้มทั้งรากทั้งใบ ทั้งลำต้นหมดเลยนะคะ ต้มประมาณ สามสิบ นาทีหลังจากนั้นเราก็สามารถดื่มได้ และก็ยังแปรรูปเป็นอาหารได้ด้วย สามารถเอายอดของเขามารับประทานกับน้ำพริกหรือมาทำกับข้าว กับต้มหรือเป็นอาหารก็ได้ค่ะ แต่ก็จะมีรสขมนิดนึงนะคะทรายก็ดื่มแล้วรสก็จะออกขมนะคะ ถ้าใครสามารถดื่ม หรือสามารถทานสดๆได้กับ น้ำพริกก็สามารถทำได้ค่ะ ไม่เกิดปัญหาแน่นอนไม่ตาย เพราะว่าทรายก็ดื่มมาแล้ว สำหรับคนที่มี โรค เกี่ยวกับผิวหนังก็สามารถเอา ใบของโดไม่รู้ล้มประมาณสองกรัม ไปเคี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ หลังจากนั้นก็เอาไปทาก็สามารถแก้ไขได้ด้วยมีประโยชน์มากมายเลยนะคะเพื่อนๆบางคนก็คงจะไม่รู้ว่า มีสรรพคุณมากมายขนาดนี้ทรายเองก็ไม่เคย รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าสมัยเด็กๆก็เคยเห็นพ่อเอามาต้มดื่มเป็นประจำนะคะ วันนี้ทรายก็ต้องอนุรักษ์อีกแล้วค่ะ เพราะว่าต้นโดไม่รู้ล้มนั้นมีประโยชน์จริงๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องขายและก็ไม่ต้องซื้อ มีเราก็อนุรักษ์ไว้ ต่อไปนี้ทรายก็จะต้องเก็บมาปลูกนะคะ เพราะว่า มีทั่วเลยนะคะ ตามคันนาในป่าแล้วก็รอบๆบ้าน หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากการดูคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยอนุรักษ์ด้วยนะคะ เพราะว่าอนาคตคิดว่าคงจะหายากเช่นกัน เพราะว่าประโยชน์มากมายขนาดนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เดี๋ยวทรายก็จะหา สาระประโยชน์จากสมุนไพรมาให้เพื่อนๆได้ ชมอีกนะคะ ก็ยังมีมากมายที่เราไม่รู้ ขอบคุณสำหรับการรับชมอย่างไรก็ตามก็ช่วยกดติดตามทรายด้วยนะคะ ทรายก็จะเอาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆ
สำหรับเพื่อนๆที่ รู้แล้วว่ามีประโยชน์ทรายก็คิดว่าน่าจะมีมาก ในป่านะคะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนก็กำลังเกิด ลำต้นเล็กๆมากมายเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆถ้ามีสาระดีๆเดี๋ยวทรายก็จะเอามาลงให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ